เท่าสิบล้านได้ลูกเด้อครับพี่น้องมีรักแฟนเพลงแฟนหมอลำ นะครับชีวิตหมอลำลำบากหลาย ความสุขก็อยู่นี่ความลำบากอยู่นี่ นะครับตลอดปีที่ผ่านมาวีระพงษ์อยากก้าวเข้าสู่วงการปีพศสองแปด ไปเจอปีหนึ่ง อยู่กับป่าศรีคลามไปเจออยู่ชัยภูมิตกเบิดมือเบิดเว้นเบิดคืนแต่ว่าเพิ่นกับบังคับให้ล่ำ ล่ำแล้วเราก็สิเป็นแบบนี้นะครับทั้งหลังเวทีอยู่ว่าได ครับสะท้อนความคิดขึ้นมาว่า ทำไมถึงลำบากขนาดนี้ นะครับบ่ล่ำกับบ่ได้พอไฟบังคับ ลมลงหนีแลนขั้นไหนมากกะแลนอึบเอาอึบเอาอึบเอา ขอบคุณทางคณะกรรมการขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่ซอยเอารถมามาดึงขึ้นดึงขึ้นดึงขึ้นแล้วขนของลงมาเพื่อสิตั้งห่านใดรู้สึกว่าจะลำบากมากสำหรับวันนี้ที่อยู่ในความทรงจำพ่อวี่นะครับอยากนำไปฝึกสอนลูกเต้าว่าเฮาต้องมีความอดทนนะครับมีความอดทนสูงที่สุดต้อง อ่าจังสีมาอยู่มือนี้ได้จังสีมาอยู่เวลานี้ได้จังสีแสดงให้พี่น้องได้เบิ่งได้นะครับมันเป็นสิ่งที่ สุดยอดสุดยอดกับทีมงานศิลปินผู้ไทยนะครับตั้งแต่ สร้างเหตุเวทีสร้างเหตุไฟทุกๆอย่างนะครับที่ ศิลปินผู้ไทยวันนี้รู้สึกว่าลำบากมากขอเสียงตบมือให้ทีมงานศิลปินผู้ไทยนะครับ วันที่ยี่สิบห้าเด้อครับความกระจ่างแจ้งสิไปอยู่ชุมแพ นะครับเห็นสอดแจ้งอยู่หันนะครับวันที่ยี่สิบห้าตุลาที่จะถึงนี้นะครับยี่สิบห้าตุลาที่ชุมแพสว่าง นะครับไปเบิ่งงานโชว์ไฟกระบอกออกนะครับยังกระบอกไม่เห็นบ่ข้างหลังบ่ออกเลยงานโชว์กับบ่ค่อยสมบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างพอพี่ต้องขอกราบประทานอภัยมีรักแฟนเพลงแฟนหมอลำทั้งมือหนึ่งพี่น้องก็จะได้เห็นศิลปินผู้ไทยตะเวนทำการแสดงจนถึงปิดฤดูกาลถึงเดือนมิถุนายนนะครับเมนบอลา
แม่นะครับผม
ฝากพิธีกรผู้น้อยเดี๋ยวแม่กันแล้วกันซื้อว่าอย่างนี้บักละ
ครับผมนะแอนดิวชัชวานครับผมพิธีกรน้องใหม่ของศิลปินภูไทยครับ
สมมติว่าเปิดตัวพ่อพี่อลังการอลังการเปิดวางเลยก็ว่า
เอาซะเลยป่ะครับ
แม่ลูก
อ่านะครับผมนี่คือศิลปินผู้เฉิดฉายดังพญาหงส์ Ladies and gentlemen this is วีรพงษ์วงศ์ศิลป์
พิธีกรหนึ่งเดียวในโลกครับ แม่นบอกพี่น้องว่ามีภาษาอังกฤษมาปนปะปนกับคำเว่าภาษาไทยภาษาอีสานแล้วมีภาษาอังกฤษผมบอกเลยว่าหนึ่งเดียวในโลกน้องแอนดิวศิลปินผู้ไทยฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเป็นรักแฟนเป็นแฟนบอลเวลามันหน่อยครับศิลปินรับเชิญน้องใหม่เมืองชุมแพและกับทีมงาน
ครับ
ช่วงนี้ต่อกันได้เลยน้องหลา
แม่นครับผม
สำหรับพ่อพี่อยู่เวียงแค่นี้ขอบคุณทุกแรงใจขอบคุณขอบคุณครับ
ในช่วงนี้ครับนำพาพี่น้องแฟนๆมาพบและสัมผัสกับศิลปินรับเชิญครับนี่คือศิลปินนางเอกใหญ่น้องใหม่เมืองชุมแพ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องค่ะ สาวนางพร มายืน ใน งานใน เมืองขอนแก่น น้องสาวมานำกัน สวัสดี ขอบคุณค่ะ สาธุ ความแม่ปล่อย มาน้ำแฟนเขามาวางปล่อยไว้ บ่มีได้ ว่ารัก นี่น้อง ยินดีต้อนรับนะคะสู่พลังบวกขอบคุณเวทีอันสูงเกียรตินะคะ ขอบคุณพี่น้องขอนแก่นทุกท่านค่ะ พระเอกตีพระเอกไก่แก้วค่ะ ขอบคุณอาจารย์พี่นะคะ เชิญพี่น้องเชิญ แฟนของฉันเป็นคนสีแปลกๆหน้าเหมือนแขกปากและผมยาว ผิวพรรณทองเป็นสีขาวๆต้นสูงความยาวร้อยแปดสิบคอย
ผมบางร่างเพรียวอารมณ์ชองใส่เส้นทองสิบบาทพอดี ดูอย่างไรเขาก็มีราศียี่สิบห้าพอดีอายุพอประมาณ
วันแรกไปเจอกันที่ป่าเขามาในงานเข้าพรรษาน้ำพอ บรรยากาศทำให้สองต่อสองสบตาที่มองเขาจะเข้าได้เอา
หลังจากนั้นเขามาชวนเขามาจีบฉันพาเขารีบไปบ้านแม่นางเห็นพ่อแม่เขาก็บอกสงสารเขามีการงานอยู่ที่กทม
ความเร็วจอ เจ้าจอดมาขอตั้งหลายเทื่อความเร็วอ้วนเนื้อปากเนื้อเสื้อใจ จนมาได้ มาเที่ยวงานใหม่ความตั้งตัวสนใจ ไม่เขาล้วนหนึ่ง เขาชมเต้นในหัวเต้นเราความพัง เขาชมเต้นในหัวเต้นเราความพังเขาทั้งหมดปี จะมีทางการ จนมาได้เห็นนางวางที่ใจ ยังสิเมื่อนอนกลับมาจอดท่าเต้น
นั้นตกยกรุ่งเช้าจนตีห้า ผ้าเช็ดหน้าซับน้ำตาจนเปียกพื้นแต่จากนั้นเกิดมารักตอนกลางคืน ตะวันขึ้นท้องฟ้าโปร่งหกโมงตรง แต่รถเก๋งเขาไม่มีทาง กลับมานอกเพื่อนสลับขับบ๊ายบายตั้งที่แปลกลายอยู่แยกตามเขาไป หาที่ไหนก็ไม่เดียวอีแวว
ตาต้องของคนตาตาไอ้อากาเพราะข่าวสาวรวยไปช่วยบอกข้าลูกตาตาต้องของความหาส่งทางเลยป่าอายให้ทุกให้ทุกส่งใจเมามาน้ำแฟนโกส่งที่สองแม่เห็นอยู่แล้วค่ะขอเกี่ยวข้างเอาใจคิดฮอดเด้อ
น้องลา
เฮ้ย ไปค่ะไปค่ะมากค่ะ ขอบคุณงานขอบคุณเจ้าของนะคะขอบคุณทุกที่นั่งขอบคุณพี่ๆสมเกียรติค่ะ น้องพักจงโกัน เขตเมือง อยากเจ้าเขาที่ให้เงิน ว่าเอาเอ้ยจะคิดถึงทุกประการ
มาถึงปลายปลาย
ตอนที่อายกลับขอนแก่น อย่าคิดแต่ ขอนแก่นเอาเอา
น้องพัดตอง ไปตองวันน้องไว้สัน อย่าคิด
เห็นแบบนี้
ว่าอายนั้นจะย้อนคืนหลัง ดึกดึกยังตื่นภาวะหัวใจเววา ถ้าเป็นมาเฮือเพิ่น หนาวกายน้องบ่พะทันแต่น้ำบอกความต้องฟังหัวใจ
น้ำออกเลยต้องมาเมืองเลย หนาว พอได้น้อง หนาวกายดอย ถึงบ่มี ผ้าห่ม ขอได้นอน แค่ ข้างนอก แค่อยู่แม่
น้ำตา น้องย้อยเป็นย้อยย้อยหยางยางไหลไปทางย้อยลอยน้ำตาย้อยมาแทงน้
พัด โอ้กัน เขตเมืองเลย ไปมาเป็นเขา บอกสาวเมืองเลยคิดว่า ไปบอกเขาอยากเสียงแต่พี่กลับมาใหม่ ในใจสาว ไว้ในใจผู้บ่าวมาบังสาว ชาว สู้ๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะสู้ๆเด้อลูกๆคอนวอย ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านเลยขอบคุณอาจารย์ที่ค่ะ เอา
ำนางหมอกย้อย ลำไป ทางเมืองเลย หนาวคักเอ่ย น้อยน้องคนเดิน หนาวกายน้องถึงบ่มีผ้าห่ม ขอได้นอน ข้างน้องก็คือเป็นลมตา น้องยง ให้หอยน้องน้ำยางใส่เป็นขาเจ้าเจ้าจอย ตา ตะวันตก แห่งเลย ลมพัดส่งคำพูก็ถึงเขตเมืองเลย ไม่ว่าหน่อยลมเจ้าเอ๋ยบอกผู้สาวทั้งเลยคิดถึงผู้บ่าว